เพลงที่มียอดสตรีมบน Spotify เร็วที่สุดของศิลปินเดี่ยวเคป๊อปถึง หนึ่งร้อย ล้านครั้งในประวัติศาสตร์อันดับหนึ่งมันนี่ลิซ่า สามสิบแปด วันอันดับสองลาลิซ่า สี่สิบหก วันอินสตาแกรมของลิซ่าลดลงเหลือเพียง สี่จุดสองเค น้องลิซมาอัพไอจีสตอรี่หมายถึงอะไรนะสตอรี่ลิซ่าลิลิฟิล์มไหมนะหรือว่ามีงานอะไรกำลังรออัปเดต ต้นกุหลาบหินพันแครสซูล่ารูเพสตริดมานี่เรียนามันเหงาหงอยเศร้าส้อยคิดถึงเพื่อนไม่กลับสักทีหนูลิสเลือกมาแต่แมวยิ้มเพื่อจะบอกว่าขอให้วันนี้มีแต่รอยยิ้มแน่ๆเลยทุกคนน่ารักจังเลยความทาสแมวอ่าเนอะลิซ่าดูน่าทึ่งในรูปภาพใหม่ผ่านอินสตาแกรมของเธอร็อกสตาร์ลิซ่าชอบมากหุ่นปังสุดคือบอดี้สวยมากและจะเอาอะไรมาสู้ไอยิ่งโตยิ่งแซ่บชั่วโมงนี้ใครจะ so hot เกินคุณลิซ่าไม่มีอีกแล้ว เอาผ้าคลุมผมดิสโก้มาแต่งที่คอเพิ่มอีก เล็บเอยข้อมือเอยเอาให้มันวาววับดีใจที่ลิซ่ามาอัพไอจีนะคะสองวันมานี้ใจฟูมาก ถือมีดแต่ปากจูนะเอ็นดูไม่ต้องสวยตลอดไม่ต้องเซ็กซี่เสมอไม่ต้องเท่ทุกเวลาหรือไม่ต้องน่ารักเอาใจใครเนี่ยละเสน่ห์ของลิซ่าไม่เคยซ้ำ